นะครับเราเดินทางเข้า มาบริจาคของนะครับ บริจาคเสื้อผ้าชุดกันหนาวให้กับ น้องๆเด็กๆนะครับ ในหมู่บ้าน อันนี้ขึ้นเขตอำเภอไม่ผมไม่แน่ใจว่าเขตดงหลวงหรืออะไรครับแต่มันอยู่โซนของมุกดาหารนะครับ ก็เส้นทางง่ายครับเส้นทางนี้รถทุกชนิดมาได้นะครับ หมู่บ้าน30หลังคาเรือนนะครับ เราก็ได้ส่งมอบ เสื้อผ้า1คันรถข้างหน้านะครับแล้วก็ของผม1คันแล้วก็มอบให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ให้ผู้ใหญ่บ้านจัดการให้กับ น้องๆเด็กๆนะครับ ก็เป็นมาตรการป้องกันอย่างหนึ่งของ โควิดด้วยนะครับ เราก็จะไม่ เข้าไปใกล้ชิด มากมายนะครับ หลงทางครับหลงทาง
ป่านาง
แล้วเราก็มาทำ ฝุ่นให้ชาวบ้านเขา <coughs> น่าจะถึงแล้วนะครับ หรือเปล่า นำทีมโดยอาจารย์กั้งครับ น่าจะตรงนี้เลยไหม เพียร
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง มาลงก่อน ไม่ลง
น่าจะถึงแล้วนะครับ อันนี้สำหรับ สารคามบ้านทุ่งนะครับ เป็นไงเป็นไง เป็นไงลูกพี่ครับ
สุดยอดครับ รถต่ำก็มาได้ แข้งเครื่องเกือบแตกครับเบรกไม่ทัน
สุดยอดสุดยอด อันนี้ก็เดี๋ยวจะส่งมอบตรงนี้นะครับ เดินทางวันนี้6-7 ลำนะครับอีกคันนึงจอดอยู่นู่นครับ เสื้อผ้าหล่นไม่เกียน
ให้ถุง ให้ถุงนึงครับไล่บอครับไล่บอ
อ๋อนั่นเขาปลูกไงอ่ะน่าจะเป็นอินทผลัมปะ ใช่ไหมอินทผลัมไหม น่าจะเป็นอินทผลัม
ต้องพูดเราเขากลางห้องกัน ต้องอันตรายด้วยคุณนึงว่า
ตรงไหนพ่อ เอาลงตรงไหน ถ้างั้นก็ลงตรงนี้เลยก็ได้เลย เอามาหยุดกลางนี้เลย เดี๋ยวก็ถอยรถเข้ามาเลยเนี่ย เดี๋ยวเราก็ เอาของลงก่อน เดี๋ยวผมลงของก่อนนะครับถอยรถเข้ามาก่อน หลังจากส่งมอบ ที่หมู่บ้าน บ้านอะไรนะ
อะไรวังมะนาว
วังมะนาวนะครับเราก็เดินทางต่อไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับ จังหวัดมุกดาหาร
ไปดูหลวง
อำเภอดงหลวง ก็เข้าพื้นที่อีกพื้นที่นึงครับ อันนี้บ้านลุงพลครับกกตุ้ม กกกอกกตูมนะครับ เดินทางด้วยกันครับพี่น้อง
สวนยาง สองฝั่ง
เดี๋ยวเดือนกุมภาพันธ์ครับเราเดินทางขึ้นนาสะอุ้ง ไม่เป็นการไปแบบ เรา <coughs> ไม่ได้ไปเฉพาะกิจนะครับเราไป ถือว่าไปเที่ยวไปเยี่ยมเยียนชาวบ้านนะครับ คลิปป้ายยานะครับ รถดาก็นายคันหน้านะครับสายโหลดนะครับป้ายยาให้ยกสูงนะ รถทีมงานเรา เดี๋ยวเคลียร์นะครับถึงหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีครับ นี่ก็อีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับ ของ อำเภอคำชะอี มุกดาหารนะครับ เราได้มาส่งมอบให้กับ ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นผู้หญิงนะครับ เดี๋ยว ทริปหน้าเดือนกุมภาเราขึ้น นาสะอุ้งนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่นาสะอุ้งครับเส้นทางก็โอเคครับเข้ามาก็มาง่ายครับแต่เป็นทางดินแดงก็มาง่ายครับแต่ว่าได้ เจอกัน ที่ นาสะอุ้งเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวพบกัน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเดือนกุมภาพันธ์ ที่นาสะอุ้ง เส้นทางฮารุโหด ก็ไปถึงฮารุโหดนะครับก็กำลังดีนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนบรรยากาศตอนเย็นที่เราแคมปิ้งกันครับ ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ รับเองนะเป็นผู้หญิงนะครับ แกง กกขาม ครับถึงแล้วครับ จุดแคมปิ้งเราในคืนนี้ค่ำคืนนี้นะครับ ลำโพงยกสองคนได้ยกคนเดียวเด้อ นี่ครับเด็กๆก็เล่นน้ำ นี่ครับจุดแคมปิ้งเราในวันนี้ หลังจากเราส่งมอบ เสื้อผ้าให้เด็กๆแล้วเราก็ มาพักผ่อนกัน บรรยากาศสวยครับ น้ำไหล ระวังลื่นลงระวังลื่นระวังลื่นอย่าเดินอย่างนั้นระวังลื่น กำลังเตรียมสถานที่ครับ ขอบคุณเจ้าของพื้นที่ครับอาจารย์กั้งนะ แม่งาน ในสถานที่โซน อำเภอคำชะอีมุกดาหารนะครับ ที่พาเรามา ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ อันนี้ก็กุ๊กประจำทีมงาน ต่อไปจะมีทุกคลิปครับเจอทุกคลิปครับเจอทุกสถานที่ครับ อันนี้ก็สารคามบ้านทุ่งครับ อ๋อสายไฟยาวเดินไปหุ่นเลยพี่สายไฟอ่ะต่อเงี้ยไปหุ่นเลย ต่อลงไปทีเดียวเลยไม่ได้เลยไส้ นี่ปลั๊กนี่ปลั๊กอ่ะ บางใครก็มี ครับเดี๋ยวเจอในบรรยากาศแคมปิ้งจากสถานที่ครับ